สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นการรวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันสำหรับเรื่องราวข่าวในวันนี้นะคะ ฝนนำมาจากเพจ Polity of Beat นะคะ อย่างไรก็ขอบคุณผู้เขียนด้วยนะคะ ที่เรียบเรียงเรื่องราวเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ที่เขานั้นทำการหลอกลวงหญิงสาวมาทำร้ายร่างกาย มีเพศสัมพันธ์ ซ้อมพวกเธอแล้วก็กักขังจนกระทั่งพวกเธอนั้นเสียชีวิต ชายคนนี้นะคะมีชื่อว่าธนเดชแก้วช่วงหรือใครๆเรียกกันว่ารุตค่ะ อายุของเขานั้น 27 ปี เป็นชาวยะลา แต่ว่ามาทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งนายรุตนั้นเคยถูกจับคดีค้ายาเสพติดรวมไปถึงคดีฆ่าคนตาย ย้อนกลับไปในปี 2557 ตอนเขาอายุ 19 ปี เขาถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดที่สน.พระราชวัง หลังจากนั้นค่ะในปี 2558 ตอนเขาอายุ 20 ปี ก็ถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดที่สน.บางยี่ขัน ถัดมาอีก 1 ปีค่ะ เมื่อปี 2559 ก็ถูกจับอีกเช่นเคยค่ะ แต่เป็นการถูกจับข้อหายิงคนตายที่บางยี่เรือ และศาลก็พิจารณาจำคุก 10 ปี 16 เดือน แต่ติดคุกจริงๆก็อยู่แค่ 5 ปี 10 เดือนเท่านั้นเอง หลังจากนายรุตนั้นพ้นโทษออกมาในเดือนมกราคมปี 2564 ต่อมาก็ไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่บาร์โฮสแห่งหนึ่ง แล้วก็เล่นแอปหาคู่ จนในเดือนมิถุนายน 2565 นายรุตนั้นก็มารู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชัน หญิงคนนั้นมีชื่อว่าพลอย เธออายุ 26 ปี เป็นชาวอำนาจเจริญ ทั้งคู่รู้จักกันได้ประมาณสัปดาห์ค่ะรุตก็ชวนพลอยนั้นมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร โดยเขาบอกพลอยว่าตนเองนั้นเป็นทหารทำงานติดตามนายได้วันละ 3,000 บาท ถ้าพลอยมาอยู่กับเขา เขาจะเลี้ยงดูพลอยอย่างดี พลอยได้ยินดังนั้นนะคะ เขาก็เลยไปหารุตแล้วก็อยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งย่านอรุณอมรินทร์ ช่วง 1-3 วันแรกนะคะ พลอยก็ยังได้วิดีโอคอลมาหาครอบครัวอยู่บ้าง แต่หลังจากนั้นพลอยก็หายไปติดต่อไม่ได้ ทุกครั้งที่โทรไปรุตก็จะเป็นคนรับสายแล้วก็อ้างว่าพลอยอาบน้ำบ้าง หลับอยู่บ้าง ไม่สะดวกคุยบ้าง ต่อมาค่ะรุตโทรไปบอกครอบครัวพลอยว่าพลอยไม่มีเงินกินข้าว ซึ่งประโยคนี้นะคะทำให้ครอบครัวของพลอยนั้นต้องสงสัยว่าทำไมลูกสาวถึงไม่ได้โทรติดต่อกลับมาเอง แต่อย่างไรก็ตามครอบครัวก็โอนเงินให้อยู่หลายต่อหลายครั้ง ร รวมๆแล้วก็เป็นเงินกว่า 20,000 บาท เวลาผ่านไปค่ะครอบครัวก็เริ่มระแคะระคายว่าพลอยนั้นถูกรุดทำร้ายร่างกายหรือเปล่าทางครอบครัวนะคะก็เลยติดต่อขอให้พลอยนั้นกลับบ้านรุดเองก็รับปากว่าจะส่งตัวพลอยกลับพอได้ยินดังนั้นนะคะครอบครัวก็โอนเงินไปให้อีกเป็นค่าเดินทางแต่จนแล้วจนรอดค่ะพลอยก็ไม่ได้กลับบ้านเสียทีจนกระทั่งวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 รุดโทรบอกครอบครัวพลอยว่าพลอยเสียชีวิตแล้วแต่เขาไม่ทราบสาเหตุเพราะตอนนั้นเขาออกไปทำงานหลังจากนั้นนะคะในรุดก็ยังมีหน้าไปขอเงินอีก 10,000 บาทเพื่อเป็นค่านำศพออกจากโรงพยาบาลแต่ครอบครัวพลอยครั้งนี้ไม่โอนให้ค่ะครอบครัวของพลอยนะคะเดินทางมาดูศพค่ะและเมื่อครอบครัวมาถึงปรากฏว่าทุกคนนั้นกลับจำพลอยไม่ได้เพราะใบหน้าของเธอฟกช้ำแล้วก็ผิดรูปอย่างมากต้องระบุตัวตนจากรอยสักที่บริเวณแขนของพลอยนั่นเองจากสภาพศพพลอยนะคะดูก็รู้ว่าเธอนั้นถูกทำร้ายอย่างหนักมีบาดแผลสาหัสกะโหลกศีรษะของเธอแตกเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองกระดูกสันหลังหักกระดูกซี่โครงหักจากการสืบสวนก็พบว่ารุดนั้นทำการกักขังรวมไปถึงทำร้ายพลอยทั้งซ้อมทุบตีและก็กระทืบตลอด1เดือนที่ผ่านมาแถมให้อดข้าวอดน้ำจนท้ายที่สุดค่ะพลอยก็เสียชีวิตแต่ในรุดเนี่ยแหละค่ะก็ได้หลบหนีไปพอเรื่องของพลอยนะคะเงียบหายไปก็มาเกิดเหตุร้ายกับเหยื่อรายที่2ซึ่งใช้เวลาห่างกันประมาณ3เดือนค่ะในเดือนตุลาคมปี 2565 นะคะตำรวจก็มีการพบเบาะแสว่ารุดนั้นหนีลงใต้ไปอยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงตำรวจนะคะก็เลยทำการนำกำลังเข้าไปจับกุมนอกจากจะจับรุดได้แล้วค่ะสิ่งที่ตำรวจพบนั้นก็กลายเป็นว่าในรุดกำลังก่อเหตุการณ์แบบเดิมๆด้วยการกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทำร้ายร่างกายเหยื่อรายใหม่นั่นเองเหยื่อรายนี้นะคะถูกขังอยู่ในห้องโดยมีนายรุดนั้นเป็นผู้ทำร้ายร่างกายเธอมีชื่อว่าน้องเนยอายุ31ปีเป็นชาวลำพูนค่ะสภาพที่ตำรวจไปพบเนยนะคะเนยอยู่ในสภาพที่ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำตามร่างกายจำนวนมากใบหน้าของเธอบวมช้ำผิดรูปเหมือนน้องพลอยไม่มีผิดพอตำรวจเห็นเนยเนยรีบยกมือไหว้แล้วก็บอกว่านึกว่าต้องตายอยู่ในห้องนี้เสียแล้วน้องเนยนะคะเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมาในทันทีเนยเล่าว่ารู้จักกับรุธผ่านแอปหาคู่เมื่อเดือนสิงหาคม 2565 หลังจากที่ทั้งคู่นั้นแชทคุยกันได้ประมาณ1เดือนรุธก็บอกว่ารุธนั้นรักเนยมากๆและรุธก็ออกทำทีทำท่าชวนเนยมาอยู่ที่พัทลุงพร้อมออกค่ารถไฟให้ต้นเดือนกันยายนค่ะเนยจึงตัดสินใจนั่งรถไฟ จากลำพูนมากรุงเทพแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปที่พัทลุงอีกทีหนึ่งเนยตกใจกับพฤติกรรมของรุจตั้งแต่วันแรกที่พบกันค่ะเพราะรุจนั้นพาเธอไปทานข้าวมันไก่ในตลาดและเขาหาว่าเนยชอบมองผู้ชายอื่นเขาเอาจานปาใส่หน้าเนยรวมไปถึงเอาน้ำซุปที่อยู่ในถ้วยร้อนๆนะคะลาดใส่หัวเนยรวมไปถึงตบตีเธอกลางตลาดและก็ฉุดกระชากลากเธอไปที่ห้องถ้าเป็นเราตอนนั้นนะคะเราจะหาทุกวิถีทางตะโกนให้คนช่วยแล้วก็ไม่มีทางที่จะพาตัวเองนั้นไปที่ห้องแน่นอนเพราะขณะที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะกลางตลาดแท้ๆเรายังโดนทำร้ายร่างกายขนาดนี้ถ้าหากไปอยู่ในพื้นที่ลับตาละก็แน่นอนว่าเราอาจจะโดนทำร้ายร่างกายมากไปกว่านั้นแต่สุดท้ายแล้วค่ะในรุจนั้นก็ฉุดกระชากน้องเนยไปจนถึงห้องพักได้สำเร็จแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะเนยก็ถูกขังไว้ในห้องไม่ให้เธอนั้นออกไปไหนอีกเลยไม่ให้เธอนั้นติดต่อกับใครในรุจนั้นนะคะจับเนยตัดผมแล้วก็ทำร้ายร่างกายยิ่งเวลาเสพยาเสพติดอย่างยาบ้านะคะก็ยิ่งทำร้ายร่างกายเนยหนักขึ้นบางทีแค่มองหน้าก็โดนซ้อมแล้วเรียกได้ว่าน้องเนยนั้นโดนทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้องนั้นเป็นเวลาร่วมเดือนค่ะจนตัวเธอเองนะคะก็ไม่คิดว่าตัวเธอนั้นจะรอดชีวิตออกมาได้จากการตรวจสภาพร่างกายก็พบว่าน้องเนยนั้นอาการสาหัสจมูกนั้นหักกระดูกซี่โครงก็หักรวมกว่า9ซี่กระดูกสันหลังบริเวณเอวหัก3ตำแหน่งเลือดออกในช่องท้องต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU แล้วก็เยียวยาสภาพจิตใจอยู่นานค่ะและที่ตกใจไปมากกว่านั้นค่ะเนยได้บอกเล่าว่าในรุจนั้นเป็นชายรักชายหาเงินจากการขายตัวถ่ายภาพอวัยวะเพศตัวเองส่งไปขายให้กับลูกค้าในสื่อออนไลน์ได้เงินมาครั้งละ200แล้วก็เล่นพนันออนไลน์ด้วยแม่ของเนยเล่าว่าเนยไปหารุจได้2วันรุจก็ส่งรูปเปลือยของเนยมาให้แม่แล้วก็ขอเงิน 2,000 บาทในรูปนั้นเนยช้ำไปทั่วทั้งตัวแต่แม่ไม่ให้เงินวันต่อมารุจก็โทรหาแม่แล้วก็ซ้อมเนยให้แม่ได้ยินเสียงลูกเสียงที่ร้องออกไปก็เป็นเสียงร้องจากความเจ็บปวดแม่ก็เลยทำการไปแจ้งมูลนิธิปวีนาหลังจากการจับกุมตัวในรุจได้ค่ะในรุจรับสารภาพว่าเขานั้นทำร้ายร่างกายพลอยจนตายและก็ทำร้ายเนยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงแต่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจค่ะทำไปเพราะความรักและความหึงหวงรวมไปถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้จึงพลั้งมือทำร้ายร่างกายตำรวจเชื่อว่าในรุจนั้นเล่นแอปพลิเคชันหาคู่จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องการหาแฟนแต่มันต้องการหาเหยื่อเพื่อมารีดไถเงินแล้วก็มาทำร้ายร่างกายในรุจนะคะก็ถูกตำรวจจับดำเนินคดีนะคะแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในคุกนั่นเองค่ะแต่อยากจะเตือนสักนิดนึงนะคะก่อนเวลาจะหมดกันไปจริงๆแล้วในแอปพลิเคชันหาคู่เนี่ยหลายๆเหตุการณ์หลายๆคดีนะคะที่ฝนนั้นนำมาบอกเล่าว่ามันถูกแฝงไปด้วยคนไม่ดีค่ะที่จ้องจะมาทำร้ายนะคะในต่างประเทศเองก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะแอปต่างๆเนี่ยฝนเชื่อว่ามันมีทั้งคุณและโทษจะเล่นก็เล่นอย่างมีสตินะคะเวลาจะไปหาใคร หรือว่าจะพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงนะคะ กรุณามีคนไปด้วย และเป็นไปได้ก็เจอกันในเวลาที่เป็นกลางวันน่าจะดีที่สุด อย่าถึงขั้นหูเดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภอมาเพื่อเจอคนหนึ่งคนเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราเพิ่งคุยได้เดือนนึงสัปดาห์นึงเนี่ยจริงๆแล้วตัวตนเขานั้นเป็นคนอย่างไร ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ หลายๆคดีก็เกิดขึ้นจากการไม่ได้ระมัดระวังหรือชั่งใจของผู้ที่พูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้า ก่อนจะลาจากกันไปค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ